Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Island Saver กันต่อนะ วันนี้เนี่ยผม โอ้อีกเราเล่นมาถึง 73% แล้วนะ โอเค วันนี้เนี่ยเราอาจจะเล่นให้จบเลยแล้วกันเนาะ ไปเลย โอเค เราอยู่กันที่ Clock Beach นะครับ น่าจะเป็นหาดทรายจระเข้ เดี๋ยวเก็บขยะก่อน ดูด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  อะไรอ่ะ เครื่องนี้จะช่วยคุณสร้างสะพานใหม่โดยการใช้ภาษีที่คุณรวบรวมมา แต่ยังไงก็ตาม เครื่องจะไม่ทำงานถ้าคุณยังบันทึกแบงกี้มอลในบริเวณนี้ไม่หมด โอเค เราอาจจะต้องช่วย โอ้โห กว้างอันเนี้ยแบงกี้มอลทั้งหมดในนี้นะครับ เครื่องถึงจะทำงานได้ ล้างมันก่อนแล้วกัน เราต้องเก็บขยะด้วยลืม <laughs> เครื่องเนี่ยเหรอ สร้างสะพาน อ๋อ นี่เอง สะพาน โอเค เก็บก่อน เฮ้ย ผมมาแล้ว ยิงแม่ง โผล่มาต่อหน้าเลย เฮ้ยเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวตกน้ำ โอเค เดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ อ๋อ ตรงนู้นคือพื้นที่ที่เราไปเสียภาษีมาไง จำได้ไหม เครื่องดึงเหรียญภาษีมาใช้อ่ะ โอเค งั้นก็เคลียร์แค่ตรงนี้ ผมเก็บขยะหมดแล้ว อันนี้ต้องปลูก Snap Lily โอ้ โอ้ มีกบด้วย Tree Frog โอเค ไหนดูสิ Bankipedia โอ้ นี่เราจะครบแล้วนะ ขาดอีก 3-4 จุด โอเค ไหนเอ่ย นี่ไง Tree Frog เงื่อนไขคือ Bumble Flower Food คือ ผึ้งเจ้า Tree Frog หรือกบต้นไม้เนี่ยนะครับ ก็บอกว่ามันใช้ตาช่วยในการกลืนอาหารด้วยนะ ก็คือเวลามันจะกลืนอาหารเนี่ย มันจะหดตา เพื่อดันอาหารเนี่ยลงท้องละมั้ง <laughs> ประหลาดแท้ โอเค นี่นะครับ Tree Frog นี่ไงกบ ไหนกิน กินไง อ้าว อันนี้ hogberry เหรอ hogberry peach hogberry patch หรืออะไรเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยว ดูดมาก่อน ยิง อีกตัวหนึ่ง โห มาสองตัวเลย นี่ไง นี่ไง หมดเลย โอเค แสดงว่าตรงนี้ อ๋อ หมดแล้ว เดี๋ยวผมซื้อเมล็ดนี้มาปลูกก่อน อ๋อ เราใช้เงิน100เหรียญไปในการซื้อสินค้าจากร้านค้าพิกบี้แล้วนะครับ โอเค รอโต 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 นี่ต้นอะไรเนี่ย เหมือนแคคตัสเลยอ่ะ อ๋อ หืม อะไรอ่ะ วอท็อกเหรอ ตัวอะไรวะ ไหนดูสิ ไหนเอ่ย นี่ไง เงื่อนไขคือ Tree Frog นะครับ Hogberry แล้วก็ บ่อโคลน อาหารคือ Hogberry อ๋อ มันอ่านว่า มันน่าจะอ่านว่า Word Ox เหรอ Word Ox <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าอ่านว่า Warthog หรือว่า Word Ox นะ มันจะนอนอยู่ใต้ดินในเวลากลางคืน โดยใช้โพรงที่สัตว์อื่นเนี่ยทิ้งไว้ โอเค นี่คือ แบงกิมอล ตัวต่อมา อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน นี่ไง ตัวอะไรเอ่ย อุ้ยจระเข้ ก็ได้ ไหนดูสิ คอโคได นี่ไงเงื่อนไขคือไอ้ Word Ox Word Ox หรือว่า Warthog เนี่ย ผมก็ออกเสียงไม่ถูก แล้วก็ Tree Frog แล้วก็ Snap Lily อาหารคือ Drumstick เหรอ คือเมื่อไหร่ที่พวกจระเข้เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย เขาจะอ้าปากเพื่อคลายความร้อนนะครับ เพื่อระบายเหงื่อ ระบายความร้อนในตัวอะไรอย่างเงี้ย นี่คือ Crocodile โอ้ ได้แล้วกบ ไหน เอ๋อ อะไรอ่ะ นายรู้หรือเปล่าว่านายสามารถหาหมวกมาใส่ให้พวกเขาได้ด้วยนะ โดยเฉพาะแบงกิมอลที่นายช่วยไว้แล้วอ่ะ ลองสิ นายไปลองหาดูในร้านของพิกบี้นะ โอเค ซื้อหมวกมาใส่ให้เขาได้ด้วย ไหน มันจะเปลืองเงินเราไหมเนี่ย นี่ไง โอ้โห มีหลายแบบเลยอะ <laughs> เอาตัวไหนดี เอาถูกๆก่อน นี่ไง Bobble Hat ไหนลองซื้อดูดิ มาแล้ว ดูดเข้ามา ไหนเอ่ยนี่ ไหนลองใส่ดิ <laughs> โอเค สุดยอดเลย <laughs> มันโดดทีไอ้ลูกนี่กระเด็นทิ้งไปเลยว่ะ <laughs> ใส่หมวกให้ได้ด้วยอ่ะ แต่เดี๋ยวเล่นไปสะสมเงินไปเยอะๆก่อนนะ เดี๋ยวจะหามาใส่ให้ครบทุกตัวเลย จระเข้หน้าตาน่ากลัวชิบเป๋ง นี่กบใส่หมวก <laughs> หลับ ตรงนี้ข้างบนน่าจะมีอะไรเนี่ย ต้องให้กอริลลาช่วยเราปีนขึ้นไป โอเค ตอนนี้ก็ผมก็ไปหาเงินโดยการเก็บผลไม้แล้วกัน โอเค ผมมีเรื่องจะสารภาพนะครับ ก็คือผมเผลอไปกดปุ่ม pause เวลาอัดอ่ะ ก็คือตอนนี้ผมช่วย จระเข้กับไอหมูป่าเนี่ยจนครบแล้ว แล้วเขาก็ให้เรามาจ่ายภาษี จ่ายเหรียญภาษีตรงนี้เพื่อสร้างสะพานถูกไหม มันใช้ทั้งหมด 30 เหรียญ โอเค ผมก็จ่ายเสร็จ พอจ่ายเสร็จ ก่อนจะจ่ายเนี่ย พวกจระเข้นะครับ เขาก็อยากจะตอบแทนเราก็เลยมาสร้างสะพาน เป็นทางลัดเพื่อให้เราไปเอาเหรียญภาษีนะครับ มาจ่ายตรงนี้เพื่อสร้างสะพาน ก็คือ งั้นเดี๋ยวผมจะ ข้ามสะพานไปเลยแล้วกัน แล้วหลังจากข้ามสะพานเนี่ย มันก็มีให้เราเก็บขยะใช่ไหม เก็บขยะ เพื่อ เจอ2ตัวนี้ ก็คือ ตัวลิงนี่ก็คือเงื่อนไขก็คือ Monkey Nut Tree นะครับ แล้วก็ อาหารก็คือเป็น Monkey Nut ซึ่ง ลิงพวกนี้ฉลาดมาก สามารถ เข้าใจลายลักษณ์อักษร สามารถเข้าใจพวกพื้นฐานคณิตศาสตร์หรือการคูณ ประมาณนั้น และอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้ผมได้มาแล้ว แต่เดี๋ยวจะบอกว่าได้มายังไงนะครับ เงื่อนไขก็คือน่าจะมาจากบานาน่านั่นแหละ อันนี้เป็น guanana tree นะครับ แล้วก็เงื่อนไขกับอีกอย่างก็คือลิง ผลไม้คือกล้วยกอนาน่า คำอธิบายของเขาก็คือกอริลลาเนี่ยเป็นญาติสนิท ที่สุดนะครับของมนุษย์ ซึ่งเขามี DNA ใกล้เคียงกับมนุษย์ถึง 97% โอเค นี่คือคำอธิบาย แล้วพอได้ กอริลลามาเนี่ย เขาก็ให้เราปีนนะครับ ปีนขึ้นไป ต้นกอนาน่าเนี่ย เมล็ดเนี่ย เราจะซื้อไม่ได้จากร้านพิกบี้นะ เราต้องเอาของมาแลก ก็คือตรงนี้ วิธีการแรกก็คือเอาพวกผลไม้พวกนี้ที่มันระบุเนี่ยมาใส่ ซึ่งของที่ได้ก็คือกอนาน่าซีตรงนี้ โอเค พอผมได้มาแล้วผมก็ปลูกใช่ไหมพอปลูกก็ได้ ป้อนให้กับกอริลลา แล้วกอริลลาเขาก็มาเป็นเพื่อนเรา แล้วเราก็สามารถขี่เขาได้แบบนี้ แล้วเราก็สามารถปีนขึ้นไปได้แบบนี้ โอเค แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าผมมีกุญแจทองเห็นไหม กุญแจทองตรงซ้ายบน กุญแจทองตรงซ้ายบนเนี่ยผมไปเก็บมาจากรูปปั้นไลโนล็อก ที่อยู่ตรง area ของแรดนั่นเอง แล้วตอนนี้ ผมเก็บไข่ที่อยู่บนยอดไม้เนี่ยได้ทั้งหมด13ฟองแล้ว ขาดอีก7ฟองใช่ไหม กำลังตามหาอยู่นะ นั่นก็คือเรื่องราวที่ผมไม่ได้กดอัด เพราะว่าผมเผลอไปกดพอสไว้ พอพอสโปรแกรมมันก็เลยหยุดอัด <laughs> แล้วเราก็ไม่ได้สังเกต โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นกัน เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญไปฝากก่อน นี่เราสามารถเดินทางลัดได้ โดยที่ข้ามจระเข้พวกนี้ แต่ว่าจระเข้เนี่ยเขาจะเหมือนกับฮิปโปนะ เขาจะขึ้นขึ้นลงลง เราต้องระวังให้ดี โอเค ดุ้ง โอ้โห อุตส่าห์แปลคำพูดนกแก้ว แต่ลืมอัด โอ้ได้1,000 เหรียญแล้วอะ เราฝากถึง1,000 เหรียญแล้วนะ นี่ไงไลโนล็อก โอเค ฝากถึง1,000 เหรียญแล้ว เนี่ย มันจะมีกุญแจทองอยู่ข้างบนเนี้ย เราก็ขี่กอริลลากระโดดดึงดึงดึงมาตรงนี้ โอเค แล้วกุญแจทองเนี่ย เราก็จะไปเปิดประตู ตรงถ้ำที่มีหอยทากอยู่จำได้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยว ติดไม้ติดมือไปด้วย เผื่อไปขาย ผลไม้ที่หาง่ายเวลาจะเอาไปขายก็คือ ไอปลาพวกเนี้ยเนี่ย หาง่ายกับ claim nut ก็คือปูเนี่ย มีแทบจะทุก area เลย เนี่ย claim nut เนี่ย โอ้ มีวิ่งด้วย โหร่วงกันกราว ผลไม้ร่วงกันกราว นี่มีจุดนี้ จุดนี้ที่ผมยังไม่ได้ปีน เดี๋ยวผมจะปีนไปก่อนที่จะเรียกกอริลลานะ เฮ้ยชุบ ชุบ โอเค มาถึงตรงนี้ผมก็จะเรียกกอริลลา กดดีนะครับ นี่ไง โอเค เวลากอริลลาเดินเนี่ย เสียงมันจะตึมตึม เสียงแบบเป็นเพลงระทึกขวัญอะ horror มากๆ นี่ไงเก็บ โอเค เป้าหมายต่อไปที่เขาให้ทำก็คือไปเปิดประตูทองนะครับ ไอ้ไข่พวกเนี้ยน่าจะมีหลังจากผ่านประตูไปแล้ว เอ้า ของหล่นเลย โดดจากที่สูงแล้วของจะหล่น โอ้ย หล่นเต็มเลย สวยแล้ว ไม่น่าเลย ประมาท เอ้ย สงสัยเจ้าหน้าที่เขาจะช่วยเก็บไว้ให้ ที่เมื่อกี้มันขึ้นมาบอกนะ โอเค เราไปเปิดประตูดีกว่า เดี๋ยวนะ ลิงเรายังช่วยไม่เสร็จเลย ใครอ๋อ เจ้าหน้าที่ สะพานแดงแป๊ดอะ เนี่ย ลิงเนี่ย ลิง3ตัวนี้เราต้องช่วยก่อน ไหน ลิงสีสวยจัง เฮ้ย มันเอาขี้มาปาเล่นด้วยวะ เฮ้ย ไอ้นี่มันก็วิ่งตามด้วยนะ เหมือนเขาเป็นเพื่อนกันอะ โอเค ปลดล็อกแล้ว แอเรียนี้นะครับ ไหนตัวไหนขี้ <laughs> นี่มันเอาปลาเล่น <laughs> โอเค เราจะไม่แลกแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ต้องปลูกแล้วเนี่ย ต่อไปก็คือแอเรียนั้นแน่เลย น่าจะต้องไปตรงนั้นอะ เดี๋ยวผมจะกลับไปเปิดประตู นี่ แล้วผมก็มีเงิน700แล้ว โอเค ไปเปิดประตู ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน เอ้ย ตรงนี้เรายังไม่ได้พุ่งชนเหรอ เดี๋ยวนะ เรียกคุณแรกก่อน คุณไลโนมานี่หน่อย เดี๋ยวนะ พุ่งชน อี๋ย นั่นไงไข่โถ มีอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวเราต้องค่อยๆกระโดด เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ โอเค เจอไข่ใบแล้ว โอเค ขอบคุณมาก คุณไลโน มีตรงไหนไหมเนี่ย ที่เรายังไม่ได้ปีน เฮ้ย ถ้ำนั้นเราปีนยัง ถ้ำนี้เราก็ยังไม่ได้ปีน โอเค เรียกคุณกอริลล่ามาเลย กดดี กอริลล่าบอกพากูมาที่ไหนเนี่ย ตึง ตึง ตัง ทัง อ้าว มาถึงก็เก็บได้เลยเหรอ เฮ้ย อ๋อ มาโผล่ตรงนี้ มาโผล่ตรงบ้านของคุณกอริลล่านี่วา โอเคไอตรงนั้นน่าจะต้องเข้าประตูไปเพื่อเก็บไข่ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปนะครับ กลับทางนี้เลย นี่ไงมาตรงจุดแรกที่เรากระโดดลงมา เฮ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวนะตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ปีน ขึ้นไปเลย อาจจะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้อ๋อผมมาแล้วนี่นา ตรงเนี้ย เป็นทางลับ โอเค ถ้ามาแล้วงั้นผมก็ กลับไปเปิดประตูเลยแล้วกันโอเคมาเปิดประตูนี่ไง เยี่ยมมากขอให้สนุกกับการสำรวจนะ โอเคพอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวผม เก็บขยะก่อนนะ ข้างบนนั่นไงขึ้นไปยังไงล่ะ เป็นชายหาดเนี่ยโอ้โหเยอะมากเอา เราอยู่ใกล้ไปก็ลงจอดไม่ได้ ตรงนี้น่าจะมีปู เอามันมาแล้วเว้ย นี่เอ้ยยาไอพวกนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรมันจะโจมตีเราด้วยนะ เนี่ย นี่แน่ มาเจอความแม่นระดับนี้ เสร็จพี่สิจ๊ะ อ้าว อะไรวะเก็บไปต่อหน้าเลย อันนี้น่าจะเป็นหอยทากหรือเปล่า ใช่ด้วย ตรงนี้มีหอยทากกับปู พวกหอยทากนี่จะอยู่ในถ้ำนะ วิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ อะไรอ่ะ บอสว่า เจอบอสซะงั้น เอาโหไอ้บักตัวใหญ่มันปรากฏตัวแล้ว ไอ้เมกาบักตัวเนี้ยนะมันชอบพ่นกรุ๊ปออกมาทุกที่เลย เราต้องหยุดมันนายต้องยิงมันจนกว่าพลังชีวิตของมันจะเหลือศูนย์ โอเค แล้วผมใช้อะไรยิงวะน้ำเหรอ โอ้ยมันมาแล้วว่ะ มันมาแล้ว เดี๋ยวเก็บเหรียญกัน นี่แหละยิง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 โอ้มันพ่นใหญ่เลย เอาน้ำหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ชนะแล้ว เฮ้ย อ๋อ กลับมาเป็นเหมือนเดิม โห ตกใจ โอเค เรารักษาได้ นี่ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ต่อไปก็รอพวกปูพวกนี้ นั่นน่ะ อะไรอ่ะ เส้นชัย หรือว่าพวกปูอาจจะสร้างสะพานให้เราก็ได้นะ โอเค นั่นไง อ๋อ ก็นึกว่าจะขึ้นยังไง มีคนช่วย มีคนช่วย โอเค มีเหรียญเหลือไหม อันนี้ไม่เอา ยืมไปกัน คุณกอริลล่าช่วยด้วย เอา เดี๋ยว ดีใจกันใหญ่ นี่ไง หนึ่งดวง เอ้ย หนึ่งฟอง แล้วมีไข่อีกไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เย่ ถึงเส้นชัยแล้ว นี่เหรอ exit level เหรอ มันมีไข่ที่ผมยังไม่ได้เก็บอีกอะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เนี่ย อีก2ฟองอะมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว ขอกลับไปหาไข่ก่อน เฮ้ย เราต้องกลับไปหาไข่ให้เจอ นั่นไง ไปยังไงล่ะ อ๋อ โดดจากตรงนี้ นี่ เฮ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเลย เอ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เย้ อีกฟองนึงอยู่ไหนวะ เรายังขาดอีกฟองนึงนะ นี่อยู่ไหนอีกนะ หืม หืม มันไง มันไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนรู้สึกเหมือนจะมีทางไปอยู่ เดี๋ยว นี่ไง มันไปทางนี้ ตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะไปไหน โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โห ตรงนี้ยากว่ะ เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าเอ้ย โอ้โหยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงไม่ถึง นี่ไง เจอแล้ว ฟองสุดท้าย ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่านายจะหาเจอ ขอบคุณมากไบโอนา ยินดีด้วยมากๆเลย โอเค คราวนี้ก็กลับ อ๋อ โอเค คราวนี้ก็กลับไปที่เส้นชัย ใครที่เล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็อาจจะหาไข่ไม่ครบนะครับ ก็ลองมาดูคลิปผมแล้วกัน ผมเฉลยไว้หมดแล้ว <laughs> ช่า ดีนะเนี่ยที่ไปหาไข่ให้ครบก่อน โอเค ทำได้ดีมากไบโอนัสคุณได้มาถึงเส้นชัยแล้ว และได้ช่วยเหลือเกาะนี้ไว้ มันยังมีอีก2เกาะนะ ที่ต้องการความช่วยเหลือจากนาย มาลุยกันต่อ Island Saving Adventure โอเค bye bye โอ้ เรตติ้ง เฮ้ย ตกใจ เอ้า 99 ว่ะ ทำไมถึง 99 ล่ะ ไม่ถึง 100% น่ะ โถเอ้ย โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเกาะแรก เอาเป็นว่า part นี้จบไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะ สำหรับ part หน้าผมก็จะไปผจญภัยที่เกาะ2แล้ว แล้วเราจะไปเจออะไรก็ยังไม่รู้ ใครมีคอมเมนต์ก็พิมพ์ไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ